สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง อั๋น THAILAND อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปสุ่มทีมไต่แรงอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง และพวกเราจะไหวไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลยนะครับ
กูก็จะเปิดเครื่องอีกแล้วน่าจะตายประมาณ
Let's do the magnetic storm dance, shall we?
ตั้งสองรอบ
Gear up! I'll paint the aurora in the sky!
อุ้ยเพื่อนเราไม่มีแต่ตึงๆว่ะ เราแม่ง ด็อกดอยออดดอยออดหน่อย อะ
Heads up! Enemy dropping close.
กระโปงกะลา กาขี้เกียจ
Got a gun!
เท้าขึ้นเต๋า เต๋า โอ้ย โง่ชิบหายเลย ยืนเหยียบวงเลย เฮ้ย ชิบหาย ดอกนี่มึงออกมาดิเฮียมึงเกิดดิเพื่อนมึงอยู่ไหน เพื่อนมันอยู่ล่างไว้สไลด์สไลด์ไปนู่นแล้วไอ้เต๋า
Head there.
นั่งอ่ะ ตรงที่กู mark เลย ไปเต๋าไป เก็บของก่อน โอ้ยเฮียปืนกูไปอีกอ่ะ สุเรศจัดอ่ะ โอ้ยสุเรศพันนี่
Need equipment.
มึงมึงมั่นใจคนจุกเมื่อไหร่เฮีย โอ้ยเหี้ยไม่เข้า ไอ้เต๋า ไอ้เวนเอ้ยมึงอ้อมเกินยี่หาย มึงดันมายัดไอ้ตัวนี้ก็จบแล้วไอ้เหี้ย คุยดันยัดผู้หญิงก็ตายแล้วน่ะ นั่นแหละ กูโดนอย่างมึงเนี่ยแหละ ชิบหาย กูให้มึงดันยัดตัวผู้หญิงดันอ้อมอีก ผู้ชายมันอ้อมกูไปแล้วกูเล่นได้เว้ยเหี้ย โอ้ยกูแค้นไอ้สัตว์ ไม่น่าพลาดก็พลาดกัน นะพวกเรา
Need money for items.
ห่วยสภาพไม่น่าแพ้เขาอะ มีของเหี้ยอะไรเนี่ย มีอะไรให้อ้ายเก็บบ้าง ห่วยซะตนากูไปเล่นแล้วเซ็ตไอ้เหี้ยเด็ก ไอ้เหี้ยเนี่ย จะส่งจะดึงเหี้ยอะไรไม่เล่นละ ห่วย โอ้ ห่วยอีเหี้ย เอ เค เอส ให้กูเม็ดเดียวเลยไอ้สัตว์ ห่วยเอ้ยตีนั้นไม่ตายไปแล้ว ไอ้เต๋า กูเจอตี้เกม ไอ้ตี้ที่เราตายรอบแรกอ่ะ โอ้ยเฮียเอ้ยเต๋ามีตี้แกนะเต๋า ตีแกร้อยเปอร์ยี่หายเมื่อกี้ คือมึงวิ่งมาคนเดียวมึงเก็บสามอะ ข้างหน้ามีตัว
Gear up! I'll paint the aurora in the sky!
เก็บเสียงเลย โอ้โหตัวพันนี้
Capturing the revival point.
โอ้ย เชี่ย สภาพไม่น่ารอดนะเพื่อน เลือดมึงเหลือสองแล้วเมื่อกี้มึงรู้ตัว มีตัวมา โอ้โห เชี่ยแม่งโดดมาลงมาจากรถไฟ ไม่ได้เราเป็นผู้ชมไม่ยาว
Need equipment.
กูไม่เล่นเลยเหี้ยเซตเนี่ย เซตมันดีเว้ยเหี้ยคนเล่นแม่งโง่ไอ้หาย มึงเอาเซตอะไรมาวะ
Capturing the revival point.
ไม่เหมือนนะเอาอะไรมาเหมือนกันนี่หมาย ไม่เหมือน มันเอา อี พี มา อี พี แม่งถึกกว่าไอ้เหี้ยนี่ เออ ไปนอกวงเหอะไอ้เหี้ย เอามึงตัวเดียว ข้างล่างชุบมาเป็นตีเลยที่หมายมึงเห็นไหมหน้าวงอ่ะ กลัวได้เหรอ
Double kill. Triple kill.
กูเพื่อนดิ เอาขึ้นเต๋า โอ้กูจะไหวไหมเนี่ย ทำเฮียอะไรก่อน ไอ้เฮียแบบ ตี้เดียวกันเลยยี่ผาย ทำอะไรก่อนกูถามม้วนกับไอ้เฮียนี่ก่อน
Quadra kill.
เว้ยกูแล้วไม่เห็นเจอแบบนี้ กูเจอไอ้เฮียอะไรเนี่ย ลุมถึงอ่ะเฮียกูเจอลุมถึงอ่ะ แล้วทำไมเพื่อนเขาไม่เข้าเข้าไปตู้นู้นวะ ตัวนี้มันจะตายนี่ไม่ใช่ มันจะเข้าวงไม่ได้เว้ย ไอ้เต้ยอยากตายไหมอ่ะ ไม่ตึงหรอกไอ้เหี้ย ตีแกนไอ้สัตว์ เต่าตีแกนเต่า เว้ย เล่นพักนี่เลิกเล่นกับกูเลิกเกมทิ้งไหมไอ้เหี้ย เพื่อนจะเหยียบผมต่อ จะเหยียบเลยไอ้เหี้ยเหมือนไปปั๊มคิวให้มันอะ รอบหน้ากูก็ไม่เล่นเลยไอ้เหี้ยกูเล่นเซตที่สุดเลย โอ้โหแม่งยืนนานกว่านี้อีกไอ้เหี้ย ตายนะดอกละสิบอะยิงคนตายนะไอ้เหี้ย เอาไปคนละสามคนละสี่คิวแล้วกูแม่งศูนย์คิวไอ้เหี้ย damage สามร้อยอนาถจัดข้างหน้ามีคนตรงรถอะ รถนะเพื่อน เท้ามันโผล่อยู่อะ ขึ้นไปแล้วเนี่ย ขึ้นไปตู้แล้วเพื่อน อุ้ยยังอยู่ มันยิงเท้านะมันยิงเท้านะมันยิงเท้าเองนะ โอ้โง่ไอ้เหี้ย อืมเก็บเข็มชุดไม่ทัน เป็นกูนะกูนอนแล้วไอ้เหี้ยนอนอยู่กับไอ้ทุ่งม่วงๆ นอนนอนลง ไอ้นี่มันมองไม่เห็น ไปเล่นเซตที่ตัวเองถนัดดีกว่าไอ้เหี้ย
โอ้โห โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับผม
ไม่มีแกนเลยได้ที่หนึ่งไอ้เหี้ย
เพื่อนก็ล้มบ่อยมากเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป
ไปเชิญในนั้นมาไปเชิญในนั้นมาไว้
และผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ
ตีเชิญไหม
สวัสดีครับ
ไอ้เต๋า แกนแม่งเลื้อนสุดเลยว่ะ เออสามตบด้วย